สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายสุขุสุขคนครับ วันนี้เมนูครับ เปิบพิสดาร ต้มเป็ดปลาไหลครับพี่น้อง ไปใส่มาเดี๋ยวดีไทยบรรยากาศในสวนให้เบิ่งนะครับเด้อ มา เล่นเยี่ยม บ้านสวนของพี่สาวครับ ตัวซ้ำเขียงไปเลยพี่น้องมาเบิ่ง ครับผมน้ำฟดอุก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 ครับตอนนี้คือ ตากล้องครับเห็นบ่เนาะ แค่มาเบิ่งไกลๆครับนี่คือฟดอุกอุกจังซี่ได้อพี่น้องเด้อ เปิดบุกบุกบุกใส่ไปเลยครับบาดนี้ ใส่เลย อันเชฟเลี้ยวหมดแล้วนี่ ต้มเป็ดมาอะไรครับ โอ้เดี๋ยวมาเบิ่งตอนกินนะพี่น้องเด้อ น้ำฟดบุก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 ครับผมอ่ะปิดไปก่อนครับ ครับพี่น้องนี่ บรรยากาศบ้านสวน นะครับมองได้ปลาไหลนี่เด้อพี่น้องเอ้ย บ่อนี่ครับ นี่ ใส่ เงียนี่คืองุ่มบอกหอยในนี่แหละครับ งุ่มหอยโขกโขกแล้วก็ ตำ ใส่กับ ไข่ครับหน่วยหนึ่งลงไปแล้วก็ใส่แนวดัก ครับนี่บรรยากาศเขาเอิ้นว่าสวน ยังบ่ทันได้ตั้งชื่อสวนนะครับ แต่ว่าผมตั้งให้แล้วว่าเจดาพอเพียง ครับเนื้อที่8ไร่แต่ว่า บ่ได้ไทย แต่ละพืชแต่ละชนิดนะครับเพิ่งกำลังปลูกนะครับ นี่ ตะไคร้เพิ่นบักงามเลยพี่น้อง ครับให้เบิ่งกล้วยครับกล้วย บรรยากาศกล้วยคือ เครือนี่ประมาณเกือบ10หวีนะครับ กำลังงาม ครับ เพิ่นบอกว่าพันปากช่อง50ว่าซั่น ครับอยู่นี่มี หลายแนวครับบรรยากาศคือติดกับคลองครับดีคักอีหลี ครับข้างหลังเป็นคลองครับ มีกุ้งมีปลา ใส่กุ้งนี่ได้ว่าง3 โลนี่แหละพี่น้องแต่ว่า ตอนเช้าบ่ได้อัดคลิปไว้ ครับ พยายามกุ้งเลยบ่ได้เบิ่ง บ่ได้ถือโทรศัพท์ไปนำเพิ่นปลูกบักฮุ่งครับ ปลูกหลายแนวครับหลายแนว นะสวนนี่อยู่ที่ เกาะโพชลบุรี นะครับ กำลังเฮ็ดกำลังเริ่มต้นครับ เนาะ ข้างนาง เพิ่นขุดเป็นซีบ่อแต่ว่าหญ้ามันขึ้นครับ ซีบ่อข้างเทิงเพิ่นเลี้ยงปลา ครับนี่บรรยากาศบ้านสวน เถิบหน่อยเถิบหน่อยนะครับบรรยากาศ มาก็เอาเต็นท์มากาง ครับนอนพักผ่อน บ่ต้องติดแอร์ครับ ยามคืนเย็นเพราะว่าต้นไม้มันหลาย ครับ เดี๋ยวคลิปหน้าสิพามาเบิ่งต้นไม้หลายๆครับ เดี๋ยวคลิปนี้ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ จั่งพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ตบท้ายโดยผู้ใดในเมืองกรุงเด้อหรือว่าไงครับบ่เจอรักแท้นี่ครับนี่คือรักแท้นะครับนี่ครับรักแท้นะครับ ต้นเป็นๆครับนี่คือรักแท้ครับผมครับ พ้อกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ ครับพี่น้องเมืองหันนี่บ่ได้เทตอนที่เอาลงจากหม้อนะครับ มาเบิ่งใกล้ๆพี่น้องเอ้ยเบิ่งดู โตนะครับ น้อยก็แขนกิ้วซ้ำแขนกิ้วพุ่นละไปเนาะอ้ายเนาะ
ครับ
ครับผมนี่คือ เจ้าของสวนนะครับเจ้าของสวน ต้องหันตักออกมาจังหน่อยนะครับสดเพียงในบุพี่น้องเนาะ
น้องมันฮ้อนนะ อันนี้สิแก้ข้าวอันนี้สิแก้ข้าว
โอ้ เนื้อละมุน ละมุนกลมกล่อมครับ
ก้อยกุ้งแน่ก้อยกุ้งน้ำ
อันนี้ แน่แก้ข้าว
แนวแก่ข้าวดี
ก้อยกุ้งน้ำเด้อ
ก้อยกุ้งนะยกให้จานสดให้เพื่อนน้องเบิ่งเพิ่นเบิ่งดู
กล้องมากไกลๆคือกุ้ง นะครับ
นั่นละมาจากคลองละ
สดๆเลยครับสดๆนะครับกุ้งมาจากคลอง ตำใส่บักกอกเพิ่นว่า
เอาโซ่บอกน้อยบอกก่อนเพิ่นเบิ่งน้ำแน่น่ะนะ
นี่ นะครับเม็ดบักกอกบ่กล้ากินเม็ดบักกอกครับเด้อ
ครับบักเขือ
บักเขือคือปลอดสารอยู่สวนเฮานะครับมี
ยอดบักตุมบ่บักตุมอินเดียบ่เขาเจ้าเอิ้น
แมน ตุ่มอินเดียนะครับบักตุ่มอินเดียแล้วก็มีหมกปลา
สวาย
สวายน้ำ นะครับแล้วก็บักพริกคือบักพริกปลอดสารพิษ นะครับ อันนี้เขาเอิ้นว่า แต่ว่า บ่กล้ากินหน่วยเด้อพี่น้องเด้อ
นี่เด้อ
เอากินนี่
อันนี้ขัวเกลือบ่เนี่ยกุ้งขัวเกลือบ่เนี่ย
อ๋อกุ้งหัวเกลือนี่ครับคือกุ้งตัวกุ้งครับ
เนี่ย
มัน
ว่าหันตำใส่บักกอกวันนี้ขัวเกลือบ่เนี่ย
อันนี้ขัวเกลือน้ำนะครับ มันรสชาติบ่ทันนั่นปานใดครับเนี่ยต้องลองมืออีกทีหนึ่งกันนะ
<laughs> จัดเลยบ่เนี่ย คักบ่
สุดยอดครับ <coughs> สดอีกก็ได้ปลาไหล ต้อง
ปลาไง
ครับต้องบางที่ก็ขอโทษขออภัยผู้บ่กินปลาไหลเด้อนะครับแต่ว่า นี่คือเมนูแบบว่า
อีสานบ้านเฮาเนาะ
อีสานอีสานครับผม
อีสานบ้านเฮา
มาอยู่ สวนนี่คือ อยู่ที่อำเภอหยังไง
อำเภอกอโพ
เกาะโพชลบุรี
กอโพกอจันชนพนัสนิคมติดกันล่ะครับอันนี้ยอดผักติ้วเลยสิไม่กิน
ครับ โอ้
ยอดผักติ้วไว้กินกับก้อยกุ้ง
ครับผักติ้วมากินกับก้อยกุ้ง มันต้องพิสูจน์เด้
แม่น ถ้าเป็นบ่อีสานบ่รู้จักเด้
ครับ
ต้องอีสานนะจักหน่อยต้องสิรู้จัก
มันนี่หอม หอมเข้ากัน ออกรสส้มรสส้ม
รสส้มรสส้ม
ครับ เอาเบิ่งไกลๆตากล้องเอาเบิ่งไกลๆ ตัวใหญ่
ของแท้ของแท้
ของแท้ครับของแท้
เป็นไผน้ำลายออกกัด จะอดใจเอาเด้อซั่นดอกว่า
เบิ่งก่อน เบิ่งก่อน คือจังที่ไทยจังที่ว่าสิไทยบรรยากาศหม่องที่เฮาไป เอาให้นะครับเดี๋ยวสิต่อจากนี้ให้เบิ่งนะครับ เดี๋ยว จักเดือน2เดือนนี่สิพามาเยี่ยมใหม่ นะครับอีกเมนูหนึ่ง ปลาเฮาใส่ด่างน้ำใส่ด่างน้ำบ่ได้
เออ อันนี้ปลาไส้ดางเตรียมทอดเตรียมทอดใส่กับตับกหุ่งเนาะ
นี่ แม่นครับ
เตรียมทอดตับกหุ่ง
คือเมนูบาย
เมนูบ่าย
เมนูบายเมนูบายเมนูเที่ยง
เมนูเที่ยงแหละกินข้าวเที่ยงเฮา
กับจิซุปมะเขือเหมือนนี่แหละพี่น้อง
อันนี้ขออนุญาตลบได้จักหน่อยเด้อมันบ่ดีปานไหนออกซื้อ
นี่
ขวดเนี่ย
ซุปมะเขือเหมือนนี่แหละ โอ้ลูกน้องสมุน ครับเอา
รปภเฝ้ายาม
ครับแมน กะจังไดก็ฝาก กดติดตามกดไลค์กด Subscribe นะครับเมนูหน้าสิพามาเบิ่งหยังกะ จังว่ากันเนาะนะครับเอาสวัสดีครับ
บ๊ายบาย